ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้ ลุยงานสิบไร่สองคันคือเราลากไงงานมันประดังกันแล้วประจวบเหมาะอีกเจ้าหนึ่งเขาจะเอาเที่ยงเที่ยงโอ้ของเขาเปียกนะครับ ก็เลย มาสองคันนะฮะนี่แล้วก็รถทีมงานพี่ท็อปเกี่ยวอยู่นี่สองคันนะครับ ไปนู่นนะสุดทางเลยนู่นเลยนะฮะเลี้ยวขวาไป ไปครับเดินเข้าไปวันนี้เรามาเกี่ยวด้วยลากด้วยนะครับเจ้าของนาไม่ออกมาฝากบอกว่าให้ดูแลให้ด้วยข้างขนงข้างคนาเก็บให้ด้วยเก็บไปธุระนะครับ จัดให้ฮะ ทำตามสั่ง โอเคครับลงเกี่ยวแล้วฮะรอบเดียวแล้ว นี่ สี่หนึ่งพวงครับผม อะไรหลุดวะ อ้าวขาค้ำหลุด เออไม่เป็นไรไม่ต้องค้ำ แต่เดี๋ยวเก็บน็อตก่อนครับ หลุดแล้วหลุดไปไอ้น้อง แสดงว่าเองไม่เต็มใจอยู่ งั้นพี่ล็อกเองไว้เลยแล้วกัน อืม น็อตมันก็เหมือนผู้หญิงนี่แหละ คนจะไปล้างให้ตายยังไงเขาก็ไปอยู่ดีต่อให้เขากลับมาเขาก็ อยู่แบบไม่เต็มใจอยู่ <laughs> มันก็ไม่ต่างอะไรจากขาค้ำนี่ถ้ามันอยากจะหลุดก็หลุดไป เดี๋ยวหาที่ค้ำใหม่เฮ้ยยะ ไม่แก่เรารอยแรกเลยฮะอันล่างอันล่าง โอ้ข้าวดีนะน้องบอมเนาะ รวงดีจังเลยว่ะ เผาๆแต่แบบได้ความแข็งครับ โอ้ไหลดีครับที่ไปแก่เกี่ยวก็ไหลดีปุ๊บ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 เลยเหมือนกัน แป๊บเดียวเต็มอ่ะบอมไม่ได้ครับ โอ้โห โยจะโผล่เลยครับ แต่จ่าบอมเต็มพิกัดเลย บอมหัวคณะสูงก็เดินย้อนไปก็ได้ไม่เป็นไรแล้ว ข้าวเยอะเนอะ แหมข้าวสวยดีจังเลยครับ อืม เด็กเกียร์เด็กเกียร์เด็กเกียร์ มาเลยครับอุ้มแรก เลยตรงเลย นั่นต้องรุดหน้าซะหน่อย เดี๋ยวให้บอลเทก่อนก็ได้เป็นไรออก พอได้ครับ หกพันสามหกพันสี่ขึ้นเนี่ย สีแบบนี้นะบอมเนาะ โน่นโอเต็มแล้วนะครับนุ่น
เราก็ถังถ้าไม่โหลก็ได้สามสิบกว่า
โอ้ เอ้ยจะหมดแล้วครับ เออวันนี้พี่โอเรามา เราเอาทำไมไม่ไปหรือพอแล้ว โออะ จอดเลยพอพอนี่ โอเคครับ จะหมดแล้วนะฮะ นี่ เอ่อจ่าบอมเทอุ้มสองนะครับ พีโอ มาเกี่ยวอุ้มสองฮะ เก้าไร่ก็ประมาณสามอุ้ม เก้าไร่หรือสิบไร่อะไรนี่แหละ สามอุ้มกว่า ประมาณแปดเกียน ครับลุยกันต่อครับผม โอ้อันนั้นน่าก็ดีเหมือนกันอันที่ไม่แก่เกี่ยวอันนั้นก็น่าจะเป็นอุ้มนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นเกวียน พอได้น่าจะพอดีกับหกล้อเราเลยแหละฮะ เราจะได้ค่าเข็นข้าวจากโรงสีแต่ละสองร้อยบาทเลยครับ อืม แม่ไหลดีจัด เนื้อเนื้อเลยฮะ อันที่พี่โอเกี่ยวนี่น่าจะเป็นอุ้มนะฮะเห็นเหลือแคบๆแต่คือนายาวไง จ่าบอมก็เกียนไปเกียนไปแล้วเนี่ย ไหลสักขนาดนั้นนะครับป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 บรู้เรื่องฮะ แล้วเดี๋ยวเสร็จนี่เดี๋ยวผมย้ายจ่าบอมไปโรงงานอีกเจ้าหนึ่งไปเกี่ยวหอมทวีหอมพวงอะไรเนี่ย โอ้ เต็มรถแล้วเนี่ย พอดีพอดีเลยนะครับ น่ะโอเกียนกว่าเลยเห็นข้าว ไหลไปดูว่าโอ้โห สุด สี่หนึ่งพวงดีครับช่วงเนี้ย โอ้เก็บผักนาด้วย ของนาไม่มาเขาบอกให้ ดูข้างนาเขาด้วยอันนี้มันร่มไม้เลยก็แซะไม่เยี่ยม ได้ปัดปาดออกไป ดูแลให้ครับไม่ต้องห่วง เอ๊ะ ไปครับเดี๋ยวไปเทข้าวกันครับ นู่นนะอยู่นู่น ก็นั่นนะครับพี่โอโผล่ไปเท แล้วก็จ่าบอมก็โผล่ที่ว่าสี่อุ้ม สี่อุ้มก็ก้าวเกียนเนียนๆเลย สบายๆก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้เลยแหละ โอเคครับวันนี้อุ้มที่สามนะฮะที่พี่โอเท ย้อน ตอนนั้นอีกอุ้มไปเทงนอกเปล่า จะเอาไปสี่อุ้มเลยไง ไปเทงนอกดีกว่า ทางมันเอียงด้วยครับแล้วทางหมิ่น อันตรายครับถึงจะเป็นสันแข็งก็จริงแต่อันตราย เออ ไปครับออกไปใส่ข้างนอกครับ ข้าวประมาณแปดเก้าเกียร์นะครับ เพราะว่าเดินออกมาอยู่ดีไม่ได้ลาออกมา มันทางมันก็แข็งอะแต่ก็คือห้ามพลาดเลยอะพอดีเป๊ะ เนี่ยไหลนี่ก็คือไหลชันดิ่งลงไปเลยนะครับ ทางล่างทางซ้ายมือก็เป็นคลองปูนคลองไฟฟ้า เดินออกไปดีกว่า อย่าหาเสี่ยงเลย <laughs> เดี๋ยวจะเป็นงานเลยครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเอาจ่าบอมไปลงงานที่ทุ่งดงเศรษฐีนะครับเป็นทุ่งที่บ้านของผมเองนะครับ มาแล้วครับถอยเวลาแล้วนัน นี่ต้องมาเทข้างนอกแบบนี้ครับปลอดภัยไร้กังวลนะครับ มาอีกมาอีกพิทิศมาอีก มาอีก เอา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  เอาโอเค ข้าวสวยจัดเลยครับ นี่รถก็เก้าได้เก้าเกียร์แน่นอนไม่ต้องห่วง รถจุสิบเกือบสิบเอ็ดเกวียนครับ บอลถอยหลังหน่อยดิ เลยถอยไปเลย โอ้ ในอุ้มก็เหลืออีก หลายเหมือนกันนะนะเห็นเงาสะท้อนที่ขอบอุ้มป่ะ ครึ่งครึ่งประมาณห้าสิบหกสิบ ไปเลยโรยหลังเลย โอ้โห เต็มเหมือนกันนะเนี่ย ยังไม่หมดเลยอ่ะ โอ้ได้เยอะเนี่ย สิบเกียนแล้วมั้งเนี่ย ไปหลังนี่เองหลังนี่เองยังไม่หมดเลยอ่ะ เอาก่อนบอม ว้าวว้าวว้าว หมดยัง ไปนู่นเลยหัวเลย ฮะ ไปนู่นเลยหัวเลยหมดแล้ว โอ้ ไปทุกที่อ่ะ พอได้ ไปเลยพอดีแดดเกียร์ให้แล้ว ยางอ่อนเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งในช่องผมด้วยนะครับผม โอ้โห โอ้โห ไปแล้วครับเพื่อน ผมครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะฮะสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ